สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับเจ้านี่เลยนะครับผม Mini LED นะครับผมขนาดเล็กกระทัดรัดเหมาะสำหรับสาย Vlog เน้นพกพานะครับเป็นไฟที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับในช่วงแสงสลัวนะครับหรือตามร้านคาเฟ่ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ก็คือ Ulanzi VL สี่สิบเก้า RGB นะครับผมซึ่งผมมีรุ่นก่อนหน้านี้ด้วย นะครับก็คือรุ่น VL สี่สิบเก้า ตัวธรรมดานะครับสองตัวนี้มีความแตกต่างกันนะครับผม แต่ขนาดเนี่ยจะเท่าๆกันเลยเห็นไหมฮะ นะครับผมขนาดเท่ากันนะครับสิ่งที่ต่างกันนะครับอย่างแรกก็คือตัว ฝาหน้านะครับผมตัวขอบขอบนะครับ โดยที่รุ่น RGB จะเป็นสีออกเทาๆนะครับ สีออกเทาๆน้ำตาลนะครับผม แล้วก็ด้านหลังนะครับมีปุ่มเท่ากันเลยนะครับแต่ว่า ในส่วนของ ตัวรุ่น RGB เนี่ยจะมีหน้าจอมาให้ด้วยเห็นไหม จะมีหน้าจอนะครับเป็น หน้าจอ LCD นะครับบอกสถานะเลือกโหมดต่างๆนะครับอันนี้ก็จะมีปุ่มโหมดเหมือนกันนะ โดยนะครับไฟที่เขามีมาให้นะครับ ก็จะเป็นไฟที่อุณหภูมิแสงอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เคลวินนะครับตัวนี้จะล็อก จะล็อกค่าอุณหภูมิแสงเอาไว้นะครับ แล้วก็มี ซี อาร์ ไอ เก้าสิบห้า พัดเหมือนกันทั้งสองรุ่นนะครับก็คือความเที่ยงตรงของสี นะครับ ให้ค่าเที่ยงตรงของสีที่สูงกว่า เก้าสิบห้า นะครับ คล้ายๆกับแสงจากดวงอาทิตย์นะครับทำให้มีประโยชน์มากนะครับสำหรับสายถ่ายรูปที่ต้องการความแม่นยำของแสงสีนั่นเองนะครับผม โดยรุ่นนี้นะครับผม รุ่นตัวธรรมดาก่อนนะพูดถึงก่อนนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะมี ให้ปรับระดับไฟนะครับอันนี้ก็คือดับอันนี้ก็คือเปิด นะครับ เปิดแรกนี่น่าจะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สว่างประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเนี่ยเป็นล็อกเป็นล็อกนะปรับได้ห้าระดับ ระดับที่ห้าก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็สามารถดูระดับแบตได้นะครับ ก็คือกดปุ่ม M เนี่ยมันจะมีให้ดูครับว่าเป็นระดับ ห้า ระดับเหมือนกันนะ โอเคนะ ก็กดกลับไปนะครับ ก็มีอะไรอันนี้ผมก็ชอบใช้ระดับหนึ่งนะครับ เวลา ก่อนจะนอนนะครับ แสงสลัวสลัวเราเข้าห้องนอนเราก็สามารถใช้เป็น ไฟ ส่องก่อนเข้าห้องนอนได้นะครับ ผมก็นับว่าสะดวกดีครับผม ถ้าเปิดระดับอ่อนสุดสามารถอยู่ได้จนถึงเช้าเลย นะครับผม นะ แล้วนอกจากนี้นะครับ ผมก็ยังมีตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ ปุ่มเปิดแบบอนาล็อกนะก็คือเปิดแล้วก็มันจะขึ้นมาเป็นแสงไฟขึ้นมาเลย ตัวนี้ ซื้อมาเป็นตัวแรกเลยนะครับ เป็นของ ยี่ห้อ V VIJIM นะครับ VIJIM V-Light นะครับผมน่าจะอ่านว่า VIJIM นะฮะ V I J I M นะครับ ตัวนี้ก็มีแบตที่ สองพัน มิลลิแอมเท่ากันนะครับผม ก็คือทั้งสามรุ่นเนี่ยมีแบตความจุที่ สองพัน มิลลิแอมนะครับผม รุ่น VIJIM เนี่ย ข้อเสียของปุ่มอนาล็อกนะครับ ก็คือพอใช้ใช้ไปเนี่ยมันจะ หมุนยากหมุนลำบากนะฮะ ก็คือมัน ล็อกไว้อะ ผมอธิบายหน่อยดิคือตอนนี้มาปุ่มมันไม่สามารถที่จะคุม ระดับแสงได้แล้ว คือเราเปิดมามันก็จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ได้มาใหม่ๆนะพอเราเปิดขึ้นมานิดนึงนะ มันก็จะสว่างแบบค่อยๆสว่างขึ้นมา พอเราหมุนขึ้นมามันก็จะสว่างมากขึ้นมากขึ้น นะครับ แต่ตอนนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ ถึงแม้ว่าเปิดขึ้นมามันจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเคนะครับ แล้วทุกรุ่นนะครับผม ก็จะมีนะครับช่องเสียบฮอตชูนะครับผม ทั้งสามด้านนะฮะ โอเค โอ้ย อันนี้ก็คือ แมวผมนะครับผมต้องเอาแมวออกไป จากห้องก่อนนะครับ อันนี้กล่องของ VIJIM นะฮะ กล่องขาวนะฮะ VIJIM นะฮะ แต่ว่าตัวรุ่นที่ เป็นเนี่ย เป็นของ Ulanzi ด้วยลูเรน Ulanzi นะฮะ อ่านผิดไปละ Ulanzi นะครับ ก็จะเป็นกล่องสีดำทั้งคู่เลยนะครับผม นะ โดยรุ่นที่เป็น RGB เนี่ยมันจะจะดำหมดทั้งกล่องนะครับ แต่ว่ารุ่นที่เป็นตัวธรรมดานะ ก็จะมีสีออกชมพูชมพูด้วยนะครับ ที่ด้านล่างด้านบนนะ สเปคของเขานะครับ เดี๋ยวผมอ่านนิดนึงนะฮะ ก็เหมือนกันนะครับ แบต สามจุดเจ็ด โวลต์ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ ในเรื่องของ สีนะครับ ที่เป็น RGB เนี่ยเขาจะเป็นหลอดไฟแยกต่างหากนะครับ คือเดิมแล้วเนี่ย VL สี่สิบเก้า ก็คือมีไฟที่เอาไว้ ปรับแสงได้เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้า หลอดนะครับ ก็คือที่เราสามารถปรับอุณหภูมิแสงได้นะครับ แต่ว่าตัวรุ่นธรรมดามันปรับไม่ได้นะครับ ล็อก ล็อกอุณหภูมิแสงเลยนะครับ แต่ข้อดีคือมันก็จะสว่าง ค่อนข้างมากนั่นเองนะครับ แต่พอมาเป็นรุ่นนี้เนาะมันปรับอุณหภูมิแสงได้นะครับ ตั้งแต่ละเอียดเลยนะตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ RGB เนี่ยมันจะเป็นหลอดแยกต่างหากครับ คือเขาบอกว่าในสเปคเนี่ยมันมีหลอดทั้งหมด หกสิบ หลอดนะครับ หกสิบ เม็ดนะครับที่เป็น เม็ดไฟนะครับ ก็จะ น่าจะประมาณ สิบ หลอดนะฮะหรือ สิบเอ็ด หลอดนะครับที่เป็น RGB นะครับผม โดยเขาใช้ทฤษฎีสีแบบ เอช เอส ไอ เอ้ย เอช เอช แอล Control นะครับ ก็คือเป็น สีแบบวงกลมนะครับ ก็คือนับเป็นองศานะครับ ไล่เฉดสีเป็นองศาก็คือ ศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบ องศา นะครับผม เขาจะมี เนี่ยอยู่ข้างหลังนะครับ ให้ดูด้วยเห็นไหม ก็จะมีอยู่ด้านหลังนะครับ ผมที่ว่าเป็นเฉดสีนะครับ สีอะไร ต้องปรับไปที่ค่าเท่าไหร่นะครับ ค่าศูนย์กับค่าสามร้อยหกสิบนะครับ ก็คือสีแดงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือสีเขียวนะครับผม มันก็จะเป็น RGB อะ Red Green Blue นะครับผม จากนั้นค่าถัดไปนะครับก็คือสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ องศานะครับ เราก็หมุนปรับไปนะครับ นะเดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูนะครับ นะอันนี้คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับรุ่นนี้นะฮะ ก็คือมันจำค่าที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ไม่เหมือนกับ รุ่นรุ่นนี้รุ่นนี้เนี่ยเปิดมาทุกครั้งมันก็จะอยู่ที่ค่าแรกนะครับ ก็คือ อยู่ที่ระดับที่หนึ่งนะครับ ระดับที่หนึ่งคือจะสว่างแบบนี้ นะครับ พอมาเป็นตัวนี้ นะ อันนี้คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ ห้าพันห้าร้อย เคลวินนะครับ ก็คือ Daylight นะ แสงมันจะเป็นสีนี้ อันนี้ที่กล้องที่กล้อง Canon ของผมเนี่ยผมก็ตั้งล็อกเอาไว้นะที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ เคลวินนะฮะ แล้วก็ปรับ speed shutter ไว้ที่ หนึ่งต่อหกสิบ นะครับ เอฟ สองจุดแปด ไอ เอส โอ แปดร้อย นะครับ ก็คือล็อกค่าเอาไว้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเวลาผมรีวิวไฟ LED นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมินิหรือ LED ใหญ่ ผมจะใช้ค่านี้นะครับ จะได้เป็นมาตรฐานให้ทุกคนได้เห็นว่าเดี๋ยวความสว่างมันประมาณไหน นะครับ อันนี้ก็ ก็ยืนพื้นไว้นะครับ น่าจะเป็นค่านี้สำหรับภายในบ้านหรือที่ที่มีแสง นะครับผม แต่ถ้าออกไปในที่มืดหรือที่กลางคืนผมอาจจะใช้อีกค่าหนึ่งเดี๋ยวต้องดูอีกที นะฮะ โอเค มาดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีบอกปริมาณแบตด้วยนะฮะ ก็สะดวกดี เดี๋ยวผมจะเพิ่ม แสงให้ดู อ่า อันนี้ผมก็กดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ เป็นไงอันนี้ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้ สว่างไหม เดี๋ยวเทียบให้ดูระหว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ชึบชึบมาเห็นไหมต่างกันไหม นี่คือระดับ ที่หนึ่งของ ของตัวรุ่น VL สี่สิบเก้า ธรรมดานะครับ กับตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตัว รุ่น RGB อ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้าง นะดูว่าจะเป็นยังไงนะ ดูไว้นะ อันนี้ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสว่างประมาณนี้เลยนะครับ ต้องขออภัยบางทีสายตาผมก็มองไปที่จอของกล้องบ้างนะ สว่างขนาดนี้นะฮะ นะทีนี้มาดูตัวนี้ เปิดอัดกันเลยครับปึ๊บ อ่าเป็นไง รู้สึกไหมว่า มันสว่างเบากว่า ใช่ฮะ ผมว่ามันเบากว่านะ เนี่ยเราก็ใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ อันนี้ปึ๊บอันนี้เราต้องเปิดขึ้นมาทุกครั้งเราต้องปรับปรับขึ้น อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ปึ๊บสองข้าง ดับข้างหนึ่งปั๊บอ่าเห็นไหม ดูนะ ปึ๊บนี่ ปึ๊บ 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 เป็นไงครับก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับในส่วนของอ่าไฟที่เป็นอุณหภูมิแสงนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาปรับให้ดูกันนะ เรากดปุ่ม M หนึ่งครั้งปั๊บนะครับเราก็จะสามารถปรับอุณหภูมิแสงได้นะฮะอย่างเงี้ยออกมาเป็น warm ละ warm ก็คืออยู่ที่ค่าต่ำๆนะครับก็คือประมาณอันนี้ก็คือสุดแล้วก็คือ สองพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ก็สว่าง นะครับ สองพันห้าร้อย นะฮะ ถ้าปรับไปอีกด้านหนึ่ง ปึ๊ดมันก็จะเป็นแสงขาวนะครับผมเป็นแสงเย็นนั่นเองนะฮะ ปึ๊ดเห็นไหมหน้าเริ่มออกฟ้าออกม่วงละ นะครับก็ปรับได้สูงสุดที่ เก้าพัน เคลวินนะฮะ โอเคนะ ทีนี้ กดปุ่มโหมดอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อปรับไปที่โหมดเปอร์เซ็นต์นะผมจะเบาแสงลงก่อน นี่แหละข้อดีคือ มันจำค่าไว้เวลาเราเปิดใช้งานครั้งต่อไปมันเร็วมากนะฮะ คือเราไม่ต้องไปตั้งแสงใหม่ไม่ต้องไปตั้งเคลวินตั้งอุณหภูมิใหม่ถ้าเป็นไฟ LED บางรุ่นนะครับต่อให้เป็นรุ่นไอตัวยาวๆซึ่งผมมีอยู่แต่ยังไม่ได้รีวิว ตัวนั้นก็ไม่จำไม่จำค่านะครับเราเปิดใหม่ทุกครั้งเราต้องมาตั้งใหม่ทุกครั้งนะฮะ โอเคกดปุ่มโหมดค้างไว้เพื่อเปลี่ยนเป็นไฟแบบ RGB นี่คือไฟแบบ RGB ละอันนี้ผมเปิดไว้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะให้เห็นว่าสีนะครับผม อันนี้ก็คือที่ สองร้อยห้าสิบห้า องศา นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเพิ่มให้ดู ปึ๊ด นะเพิ่มไป อันนี้ก็คือมาเป็นสีแดงละ สีแดงคือช่วง สามร้อยหกสิบ นะครับหรือศูนย์นั่นแหละประมาณนั้นนะฮะ ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวผมแสงให้มันสว่างสว่างหน่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดูครับ นี่คือสีแดง <laughs> สีแดงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็โอเคเห็นไหมเนี่ยเราเอาไปสตรีมเกมแล้วก็ ข้างหลังเป็นแม่เหล็กเนาะ แล้วก็แปะ แปะขาตั้งแปะอะไรก็ได้นะครับ สตรีมเกมเอา backlight เป็นสีแดงนะครับ ยิงใส่กำแพงนะ ยิงใส่ข้างหลังนะฉากหลังเยี่ยมนะฮะ ทีนี้ปรับมา หนึ่งร้อยยี่สิบ กด อ่ะ กดไป หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วมันก็มันก็จะไล่เฉดสีไปนะฮะ ประมาณสักร้อยยี่สิบอ่ะร้อยยี่สิบเป๊ะนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะเห็นไหม กลายเป็น The Hulk ไปแล้วนะ โอเคปรับไปอีกนะฮะ นะไปที่สองร้อยสี่สิบนะ โอเคสองร้อยสี่สิบนะไฟก็เป็นสีน้ำเงินนะฮะ เห็นไหม red green blue เนี่ยมีแค่นี้เองนะครับผม นะและเซอร์ไพรส์นะครับ มีโหมดลูกเล่นมาให้นะฮะ ปึ๊บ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  อันนี้คือคือโหมดดอกไม้ไฟนะครับ ก็จะมี moment เหมือนกับว่าดูดอกไม้ไฟแล้วแสงมันก็สาดมาที่ตัวเรานะครับ เอาไว้ใช้แบบ ประกอบพวกคลิป TikTok หรือว่าทำหนังสั้นได้นะครับ มีประโยชน์นะฮะ ก็มีให้เลือกถึง สิบสาม โหมดไฟเลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกเล่นนะฮะ ถ้าเรากดไปอีกก็จะเป็นโหมดทีวีนะก็เหมือนกับเวลาเราดูทีวีลุ้นมวยดูหนังอยู่ตอนกลางคืนถ่ายหนังสั้นปิดไฟให้เป็นมืดนะครับ ก็ประมาณนั้นนะเหมือนกับเราดูทีวี จริงๆมันก็คือการกระพริบไปเรื่อยๆนะครับ รุ่นนี้มันไม่ค่อย fade ไฟเท่าไหร่ มีปาร์ตี้ด้วย อันนี้คือปาร์ตี้นะฮะ ปาร์ตี้มันก็เปลี่ยนไฟไปเรื่อยๆอย่างนี้มันมันก็เหมือนกันนะก็แค่ช้าเร็วนะฮะ เอส เอส ไอ slow อ่าอันนี้มีการ fade นิดนึง ก็คือมันเหมือนกับจะไล่สีไปเรื่อยๆ นะครับ จากสีเขียวไปสี blue จากสี blue ไปสีแดงนะฮะไล่ค่อยๆไล่ไปไล่แบบช้าๆไปเรื่อยๆ เหมือนเวลาที่เราเลือกสีนั่นแหละ อันนี้โหมดนี้โอเคอยู่นะฮะ โหมดต่อไปก็ S S H S S เอ้ย H I S Flash นะก็ เป็นแสงออกแฟลตแฟลตนะ อธิบายไม่ถูก โอเคอ่ะ ต้องลองไปเล่นดูมี RGB อะไรเนี่ย อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มี Red Flash นะ เป็นก็คือเป็นแสงกระพริบสีแดงนะฮะ มี Green Flash มี Blue Flash นะครับ มี เหมือนกับรถตำรวจนะ อืม วีวอวีวอนะครับผมใช้ได้นะฮะ นะ มีอยู่ทั้งหมด สิบสาม นะครับ มีไฟ engine ด้วยคืออะไรไฟ engine อ๋อ เหมือนกับกระพริบเตือนเตือนไฟไหม้อย่างเงี้ย อ๋อ ไม่ ไม่สิไฟ engine ไอสัญญาณเตือนภัย อ่า สัญญาณเตือนภัย ตีดตีดตีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะ ผมชอบดอกไม้ไฟ สวย โอเค แล้วนี่ก็คือไฟ Ulanzi VL สี่สิบเก้า RGB นะครับ เอาละมาอ่านสเปคกันเพิ่มนี่อีกนิดนึงนะฮะก่อนที่จะเอาออกไปทดลองใช้ให้ได้ชมกันเพิ่มเติม นะครับ นะครับก็ ซี อาร์ ไอ เก้าสิบห้า plus หลอดไฟ LED หกสิบ หลอดได้พูดไปแล้วนะครับ Beam Angle นะครับ หกสิบ องศานะครับ ก็คือเหมือนกับองศาการกระจายของไฟนะครับ แล้วก็ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อย ลักซ์ ที่ระยะ ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับผม แล้วก็แสงน่าจะหวังผลได้ที่ไม่เกิน ห้า เมตรนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็แบตเตอรี่ สองพัน มิลลิแอมป์ แล้วก็ระยะเวลานะครับ ถ้าเราเปิดสุดๆประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ จะอยู่ที่ สอง ชั่วโมงนะครับ Max Output นะครับ เพราะว่า power เขาเนี่ยอยู่ที่ หก วัตต์ หก วัตต์เท่ากันทุกตัวนะครับผม แล้วก็ตัว ถ้าเราเปิดสัก หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ได้ถึง สิบ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะ ผมว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แหละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเปิดได้ถึง สิบ ชั่วโมง ก็คือเรานอน ตื่นเช้ามาก็ยังไม่ดับนะครับ ก็ถือว่าดีครับ เอาไว้เปิดแบบเป็นแสงสลัวสลัวสำหรับคนที่กลัวความมืดหรือเวลาไฟดับ นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ และแน่นอนครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ เขาก็จะแถมพอร์ตชาร์จมาให้อย่างนี้นะฮะ ก็จะเป็นพอร์ตแบบ ยู เอส บี C นะครับ ยู เอส บี Type C นะครับ สั้นๆนะครับ ก็สามารถที่จะไปเสียบเสียบใช้กับอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์ หรือว่าปลั๊กไฟที่มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ชาร์จได้เลยง่ายๆนะครับ ไฟสถานะเขามีบอกชัดเจนนะครับ โอเค สามารถใช้ได้คุ้มนะครับ จากที่ผมใช้มาอ่ะเอาจริงๆเลยที่ผมใช้เคยเอาไปใช้งานอะไรบ้างด้วยความหนานะครับ ความหนามันก็ จริงๆมันก็พกพาง่ายแหละ แต่ว่ามันก็ถือว่าหนาอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็เป็นพอร์ต ยู เอส บี C ใช่ไหม อ่ะอย่างตัวนี้ ตัวนี้ผมเป็นตัวเดิมที่ใช้มาเป็นปีแล้วนะครับ แบตเขาก็ยังโอเคอยู่ มีช่องเสียบ hot shoe ห้อง hot shoe คืออะไรก็เอาไว้เสียบพวกไมค์หรือว่า เอาแบบเนี้ยมาเสียบด้วยกันนะครับผมอย่างเงี้ย มาต่อกัน combo กันนะ หมุนหมดเสียบเข้าไปนะ เนี่ย เอามาเสียบกันได้ไม่สิ้นสุดนะครับผม คุณจะเสียบท่าไหนยังไงก็ได้ซื้อมาสี่ตัวห้า อาจจะสี่ตัวนะครับเพื่อความเท่นะ ก็สี่ตัวแล้วมีตรงนี้อีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ติดลงบนหัวกล้องนะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องใช้กับกล้อง กล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือ mirrorless เสมอไปนะครับ ว่ามันเป็นไฟถ่ายรูปเนาะ คุณจะเอาไปใช้กับการถ่ายรูปด้วยโทรศัพท์ก็ได้นะครับ และทุกรุ่นนะครับก็จะมีรูข้างล่างเห็นไหม มองในกล้องอาจจะมองไม่ชัดนะ ก็จะมีรูนะครับ เอาไว้เสียบ หมุนน็อต นะหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะครับผมเช่นปลายขาตั้งทั่วไปก็จะเป็นขนาดมาตรฐานนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาตั้งอะไรก็ตามนะครับ ขาตั้งแบบที่ผมใช้ กับกล้อง เอ็ม ห้าสิบ อยู่ หรือว่าจะเป็น ขาตั้งพวก Vlog ทั่วไปที่ผมเคยรีวิวไปก็เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ หนึ่งส่วนสี่ นิ้วนะครับ ใช้ได้หมด นะครับ ถือว่าเป็นไฟที่ดี ตัวนี้ที่ผมปกติใช้อยู่ประจำเนี่ยก็ จะไม่ค่อยได้ออกงานสักเท่าไหร่นะครับ เวลาไม่ได้ไปถ่ายงาน ไม่ได้ไปถ่าย Vlog ที่ไหน ผมก็ไว้ในห้องนอนนะ เวลาก่อนนอนก็เปิดไฟเดินเข้าห้องนอนมา นะครับ แล้วก็เปิดได้เป็นไฟหัวเตียงนะครับ ง่ายสะดวก นะครับ อ่า โอเค ตัวนี้เนี่ย พอมาเป็นตัวนี้เนี่ย ผมว่ามัน ก็มันดีขึ้นมากๆเลยอะคือมันมีแม่เหล็กครับ แม่เหล็กก็อยู่ตรงรูปโลโก้แม่เหล็กเนี่ยนะ คุณจะไปติดกับ อะไรก็ได้ที่เป็นโลหะที่มันเป็นเหล็ก นะครับ แล้วก็ใช้งานนะครับ สะดวก นะครับ น้ำหนักผมรู้สึกว่า ไม่รู้สึกต่างกันนะฮะ อาจจะตรงนี้อาจจะหนักกว่าเล็กน้อยนะครับผม นะ แต่ก็โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ <laughs> หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ผมขึ้นหัวข้อว่าได้มาในราคา สอง บาทจริงหรือเปล่านะครับ คำตอบที่ได้คือจริงครับผม ผมสั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับผมในช่วงเทศกาล แปดจุดแปด นะครับผม ก็มีส่วนลดแบบ ว้าว นะครับ ได้ส่วนลดใหญ่มานะครับ ผมก็เลยเอาไปใช้กับส่วนลดที่ว่านะครับ แล้วก็ลดค่าส่งอีกนะครับ ก็ เลยเหลือ สอง บาทนะครับผมจากร้าน Digilife นะครับ ร้านนี้นะครับ ผมสั่งซื้อของเขาบ่อยนะครับ ตามมาจากในเพจเลยนะ ปกติเขาก็จะมีเพจ Facebook ใช่ไหม ต่อมาเขาก็มีขายใน Lazada ด้วยนะครับ ใน Shopee ก็มีนะครับ ผมก็ หันมาซื้อนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นใน Shopee Lazada เนาะก็จะมีส่วนลดนะ ตามช่วงเทศกาลต่างๆนะครับ ก็ผมก็ขึ้นให้ดูเลยนะครับ ว่าได้มา สอง บาทจริงๆนะครับ ไม่ได้โม้นะครับ ถ้าใครอยาก มี ไฟ LED เจ๋งๆนี้พกไว้ติดตัวก็นะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ผมสามารถคลิกลิงก์เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะฮะผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะ กด Subscribe ช่อง YouTube ผมไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ส่วนรีวิวการใช้งานนะฮะ เดี๋ยวทิ้งท้ายนะครับ ก่อนจะ ตัดจบกันไปนะครับ ก็ไปดู กันอีกนิดหนึ่งนะ ว่าเวลาเอาไปใช้จริงเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดู นะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย นี่เราจะเป็น เอฟ สองจุดแปด นะครับ ไอ เอส โอ Auto Speed หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ค่า ไอ เอส โอ เราตั้งเป็น อ่า สัก สองพัน สองพันห้าร้อย สามพันสองร้อย โอเค สามพันสองร้อย ได้ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ใกล้เคียงกับตาเห็นนะ ต้องสัก หกพันสี่ร้อย โอเค อ่า ไอ เอส โอ หกพันสี่ร้อย นะครับ ก็ใกล้เคียงกับตาเห็นนะ ลดลงมานิดนึงดีกว่า สัก สี่พัน นะฮะ อ่ะ สามพันสองร้อย ใช้ได้นะครับ สามพันสองร้อย ระยะนี้ นะฮะ ที่ เอฟ สองจุดแปด นะครับผม แต่ถ้าคุณใช้ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ก็จะสว่างขึ้นนะ ถ้าลดลงมานะครับ เอฟ สี่จุดห้า เอฟ สองจุดห้า เราก็ต้องไปดัน ไอ เอส โอ ขึ้นนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับกล้องมือถือก็สามารถใช้ได้นะ และนี่ก็จะเป็นนะครับภาพวิดีโอนะครับจากกล้องโทรศัพท์มือถือ นะครับผม อันนี้ก็ ถ่ายที่ frame rate สามสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็ตั้ง speed นะครับ ล็อกไว้ที่ หนึ่งต่อหกสิบ นะครับ ก็สามารถที่จะสว่างนะครับผม ไอ เอส โอ Auto นะครับ ไอ เอส โอ ของมือถือผมนี่ได้สูงสุดที่ สามพันสองร้อย นะครับ ค่า F ไม่แน่ใจนะครับ ก็ตั้งเป็น auto ไปนะ อันนี้คือเปิดความสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ เอามา สามารถใช้งานได้นะ เห็นว่า สว่างมากครับผม ในส่วนของ RGB นะ กดไปอ่าเนี่ย อันนี้ก็คือความสว่างในส่วนของ RGB ก็จะ drop ลงมานะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดไฟ กระพริบนะ ชึบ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  โอเค ถือว่าใช้งานได้นะ